บทที่ 161 ไม่มีทางที่จะเพิกเฉยต่อเธอเขาไม่ใช่คนเดียวในห้องประชุมที่ตกใจกับฉากนี้และผู้บริหารของแผนกอื่นๆก็จ้องมอง CEO ที่เดินจากไปอย่างรวดเร็วด้วยความตกตะลึงไม่นานหลังจากนั้นเมงซีผู้ช่วยพิเศษของประธานาธิบดีก็เดินตามออกไปและหันกลับมาหลังจากนั้นไม่นานเฮเออท่านประธานมีเรื่องต้องทำอยู่การประชุมวันนี้จบลงที่นี่เราไปก่อนนะเมื่อทุกคนได้ยินก็ไม่เชื่อปล่อยฉันไปนี่คือดวงอาทิตย์ที่ออกมาจากทิศตะวันตกจริงๆเช่นชาวไม่เพียงแต่ทำลายข้อห้ามที่สั่งสมมาหลายปีเท่านั้นแต่เขาเป็นคนแรกที่รับโทรศัพท์ในการประชุมระดับสูง ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากรับสายเขาก็จากไปจริงๆและแม้แต่การประชุมก็ถูกยกเลิกกลางคันวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับท่านประธานมีใครรู้จักบ้างฉันจะรู้เรื่องนี้ได้อย่างไรแต่ฉันเดาว่ามันเกี่ยวข้องกับผู้หญิงไม่มีทางคุณรู้ได้ยังไงเมื่อกี้ได้ยินเป็นผู้หญิงโทรมาแต่ไม่กล้าเข้าใกล้เลยได้ยินไม่ชัดอาจจะเป็นดาราหญิงเมื่อคืนนี้ใครจะรู้ยังไงซะก็ต้องเป็นผู้หญิงเมงซีรีบจากไปพร้อมกับหลู่เยเชินแม้ว่าเขาจะเป็นคนสนิทของพระเจ้าลูแต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าท่านประธานลูกำลังคิดอะไรอยู่ในขณะนี้ประธานลู่ตอนนี้เราจะไปไหนกันในลิฟต์เมิ่งซีถามอย่างระมัดระวังหลู่ยู่เฉินขมวดคิ้วดูไม่พอใจอย่างยิ่งไปที่ศาลเมืองเจออดไม่ได้ที่จะตะโกนและเมื่อเขาตระหนักว่าเขาสูญเสียความสงบไปแล้วเขาก็ปิดปากทันทีนายท่านลู่เราจะขึ้นศาลเพื่ออะไรหลู่ยู่เฉินไม่ตอบแต่หันศีรษะและมองเขาอย่างจริงจังฉันพูดมากเกินไปใจเย็นใจเย็นนานท่านลู่การจ้องมองของลู่เยเฉินทำให้เมงซีอีแสบหนังศีรษะและหลังของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อเย็นเมื่อรู้ว่าเขารบกวนท่านลู่เขาจึงไม่กล้าถามคำถามอีกต่อไปและเงียบไประหว่างทางไปศาลหลู่ยู่เฉินนั่งอยู่ที่เบาะหลังหลับตาและขมวดคิ้วเล็กน้อยราวกับว่าเขากำลังหลับตาเพื่อพักจิตใจดูเหมือนเขาจะพักผ่อนแต่จิตใจของเขายังคงสะท้อนสิ่งที่จางมาม่าเรียกว่าตอนนี้นายท่านฉันไม่สามารถหยุดนายหญิงสาวได้ นายหญิงสาวยืนกรานที่จะไปศาลเพื่อไปปรากฏตัวในศาลนายหญิงสาวอยู่ได้ไม่นานและมีคนในศาลมากมายหากมีข้อพิพาทใดๆที่กระทบกระเทือนสาวน้อยมันจะแย่มากเดิมทีเขาคิดว่าคนที่โทรมาคือถังซินหลัวเมื่อคืนเขาไม่ได้กลับไปและเธอก็เฉยเมยด้วยความโกรธเขาจึงขอให้เมงซีเรียกดาราสาวมาและจงใจให้ผู้คนออกข่าวและถ่ายรูปเหล่านั้นฉันคิดว่าตราบใดที่ถังซินหลัวอ่านรายงานเมื่อเช้านี้เธอก็คงจะโทรหาเขาเพื่อขอความช่วยเหลืออย่างแน่นอนในที่สุดเธอก็มั่นคงจริงๆจนถึงตอนนี้เธอยังไม่ได้ส่งข้อความถึงเขาเลยแม้แต่น้อยในที่ประชุมเมื่อเห็นเบอร์โทรศัพท์จากวิลล่าก็คิดว่าสุดท้ายเธอก็รับไม่ไหวแล้วท้ายที่สุดก็เป็นแม่จางที่โทรมาเมื่อนึกถึงว่าเธอเมินเขาครั้งแล้วครั้งเล่าหลู่ยู่เฉินก็รู้สึกโกรธจนไม่อาจบรรยายได้ในใจเขารู้ชัดเจนว่าเขาไม่ควรดูแลเธอเช่นเดียวกับเธอเขายังคงไม่สนใจเขาแต่เมื่อเขาได้ยินจางหมับออกว่าเธอออกจากศาลไปแล้วเธอก็ไม่สามารถเพิกเฉยต่ออีกฝ่ายได้เหมือนที่เธอทำเขาไม่รู้ว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนผิดแต่เมื่อรู้ตัวเขาก็นั่งอยู่ในรถที่กำลังมุ่งหน้าไปยังสนาม เมื่อนึกถึงผู้หญิงตัวเล็กที่น่ารังเกียจและน่ารำคาญคนนั้นหลู่ยู่เฉินก็อดไม่ได้ที่จะเหล่ตาที่เย็นชาและลึกล้ำของเขาที่ประตูศาลถังซินหลัวซึ่งกำลังจะเดินเข้าไปปะทะกับหญิงชาราถังถังรูอเลินและคนอื่นๆฝั่งของถังซินหลัวมีเพียงเธอทนายฟานและผู้ช่วยคนหนึ่งของทนายฟานในทางกลับกันฝั่งผู้เฒ่ามาดามถังนอกจากเธอและถังรัวหลานแล้วยังมีคนกลุ่มใหญ่อยู่ข้างหลังเธอทนายความผู้ช่วย3คนและญาติหลายคนของตระกูลถังรวมถึงถังมีลูกสาวของถังรัวเลินที่เกินจริงไปกว่านั้นคือพวกเขายังแจ้งนักข่าวด้วยและสื่อกลุ่มใหญ่พร้อมกับนักข่าวก็ติดตามอยู่เบื้องหลังตระกูลถังห่าวห่าวถังถังเป็นคนกลุ่มใหญ่เมื่อเทียบกับถังซินหลัวและคนอื่นๆที่มีเพียง3คนพวกเขาดูมีพลังมากกว่ามากบทที่162จู่ๆก็คิดถึงเขาหึ่มเจ้าคนไม่กตัญญูกล้าดียังไงมาอยู่ที่นี่ เมื่อเห็นถังซินหลัวใบหน้าของหญิงชราถังก็เปลี่ยนไปทันทีทุกคนมาดูสิเธอเองเธอคือถังซินหลัวหลานสาวที่ไม่กตัญญูของตระกูลถังผู้นี้ฟ้องย่าและป้าของเธอเองต่อศาลเพื่อขอทรัพย์สินของครอบครัวเล็กน้อยเพื่อนๆจากสื่อมวลชนต้องรายงานตามความเป็นจริงและบอกความจริงพฤติกรรมนอกใจของเธอควรเปิดเผยต่อสาธารณะหลังจากที่หญิงชราถังพูดจบนักข่าวกลุ่มใหญ่ก็รีบวิ่งเข้ามาสปอตไลท์ของนักข่าวมีทั้งกล้องและมือถือล้วนมุ่งความสนใจไปที่ใบหน้าของถังซินหลัวคุณถังคุณคิดว่ามันไม่เหมาะสมไหมที่จะฟ้องคุณย่าและป้าของคุณในครั้งนี้คุณไม่กลัวที่จะถูกทุกคนวิพากษ์วิจารณ์ถ้าคุณทำเช่นนี้คุณถังมีข่าวลือว่าคุณไม่รอบคอบในชีวิตส่วนตัวของคุณคุณเพิ่งถูกนายน้อยหลู่ทอดทิ้งและตอนนี้คุณกำลังต่อสู้คดีมรดกกับครอบครัวของคุณเองในเวลาเพียงไม่กี่เดือนคุณถังได้ทรยศทุกคนขอถามความรู้สึกตอนนี้หน่อยได้ไหมนักข่าวเหล่านั้นส่วนใหญ่มาที่นี่ด้วยค่าใช้จ่ายของครอบครัวถังและคำถามที่พวกเขาถามนั้นเฉียบแหลมและใจร้ายและพวกเขาก็มุ่งเป้าไปที่ถังซินหลัวทนายความฟานรู้ว่าถังซินหลัวกำลังท้องและไม่เหมาะกับการสัมภาษณ์ที่นี่อย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงส่งสัญญาณให้ผู้ช่วยของเขาปิดกั้นนักข่าวทันทีและเขาก็นำถังซินหลัวเข้าไปในศาลอย่างไรก็ตามมีทั้งหมดเพียง3คนเท่านั้นแม้ว่าทนายความแฟนจะเป็นทนายความเหรียญทองที่มีชื่อเสียงในเมืองเอแต่เขาก็ไม่สามารถทนต่อการกดดันและผลักไสของนักข่าวเหล่านี้ได้คุณนายหลู่ระวังตัวด้วยทนายฟานพยายามปกป้องถังซินหลัวที่อยู่ข้างหลังเขาถังซินหลัวถูกผลักไปที่มุมกำแพงในเวลานี้และเธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกรำคาญเล็กน้อยในใจเธอยังคงประมาทเกินไปโดยคิดว่าสิ่งที่เธอทำได้มากที่สุดเมื่อมาถึงศาลคือการเผชิญหน้ากับตระกูลถังแต่เธอไม่ได้คาดหวังว่าตระกูลถังจะโหดเหี้ยมขนาดนี้แม้จะใช้กลอุบายความคิดเห็นของสาธารณชนก็ตามเมื่อถูกนักข่าวกลุ่มใหญ่บังคับให้เข้ามุมถังซินหลัวทำได้แค่ปกป้องท้องของเธออย่างแน่นหนาเธอไม่กลัวคำถามคมๆของนักข่าวแต่กลัวว่าการถูกคนกลุ่มนี้รายล้อมจะเผลอทำร้ายทารกในท้องของเธอฝูงชนหนาแน่นและอากาศก็บางลงเมื่อรวมกับบรรยากาศที่ตึงเครียดถังซินหลัวรู้สึกว่าหายใจลำบากมากขึ้นเรื่อยๆและความรู้สึกหายใจไม่ออกก็ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเธอพิงกำแพงโดยเปล่าประโยชน์และทันใดนั้นก็อยากเจอหลู่หยูเฉินขึ้นมากเห็นได้ชัดว่าเมื่อคืนนี้มีข่าวลือว่าเขามีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นแต่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญเช่นนี้คนแรกที่นึกถึงก็คือเขาจริงๆถ้าเพียงเขาอยู่ที่นี่ เมื่อเห็นว่าพวกเขากำลังจะถูกกลุ่มนักข่าวล้อมรอบก็มีเสียงแตรดังอยู่นอกประตูศาลหลังจากนั้นทันทีประตูศาลก็เปิดออกและรถหรูสีดำ5คันก็ขับเข้ามาและจอดตรงใต้ขั้นบันไดทางเข้าหลักของสนามทนายฟานถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อเห็นรถเบลลี่สีดำชั้นนำโชคดีที่อาจารย์มาไม่อย่างนั้นนางหลู่ก็ได้รับบาดเจ็บจริงๆและเขาไม่รู้จะขอโทษอย่างไรกลิ่นของนักข่าวเฉียบแหลมที่สุดทันทีที่พวกเขาเห็นรถหรูทั้ง5คันขับเข้ามาพวกเขาก็ไม่สนใจถังซินหลัวและล้อมรอบพวกเขาทันทีล้อเล่นนะนี่คือสนามและรถของทุกคนก็จอดนอกสนามตามกฎมีเพียงรถหรูทั้ง5คันเท่านั้นที่สามารถขับเข้าจากด้านนอกประตูได้โดยไม่มีสิ่งกีดขวางสถานะของผู้มาเยี่ยมชมนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายผู้สื่อข่าวเล็งปืนไปที่รถหรูชั้นนำกลัวพลาดนัดถังซินหลัวเอนตัวพิงมุมและเห็นเบนท์ลีสีดำที่คุ้นเคยในที่สุดหัวใจของเธอก็ห้อยลงสูงเบ้าตาเป็นสีแดงและโพรงจมูกไม่สามารถช่วยกรดแพนโททีนิกได้เธอไม่คาดคิดว่าหลู่ยู่เฉินจะมาจริงๆบทที่ 163 เป็นความผิดของสามีสามีมาสายหลังจากที่รถหยุดลงชายชุดดำที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีกลุ่มหนึ่งก็รีบลงจากรถที่อยู่ด้านหลังผู้สื่อข่าวที่อยู่รอบรถคันหรูคันแรกถูกกลุ่มชายร่างใหญ่ชุดดำขับออกไปจากระยะที่ปลอดภัยทันทีในขณะนี้ชายหนุ่มผู้มีมารยาทดีคนหนึ่งได้ลงจากที่นั่งนักบินร่วมของรถยนต์เบลลี่สีดำหลังจากลงจากรถเขาก็เดินไปที่ประตูด้านหลังแล้วเปิดประตูด้วยความเคารพหลังจากนั้นทันทีชายคนหนึ่งที่ปกคลุมไปด้วยความเย็นก็ออกมาจากรถชายผู้นี้หล่อเหลาและไม่ธรรมดามีลักษณะที่ลึกซึ้งและมีรูปร่างที่สูงมากและได้สัดส่วนที่ดีเขาดูสูงขึ้นอย่างน้อย 190 เซนติเมตรและสวมชุดสูททำมือราคาแพงเขาดูฟุ่มเฟือยแต่เขาก็มีพฤติกรรมที่เข้มงวดทันทีที่เขาลงจากรถดวงตาที่เหมือนเหยี่ยวของเขาก็กวาดไปทั่วใบหน้าของกลุ่มนักข่าวและสายตาที่เย็นชาของเขาก็สะบัดไปทั่วพวกเขานักข่าวที่เดิมทีต้องการยกล้องขึ้นเพื่อถ่ายภาพอย่างรวดเร็วก็ทำไม่ได้ไม่กล้าเคลื่อนไหวแบบหุนหันพลันแล่นใบหน้าของลุยเชิญเย็นชาอย่างยิ่งและในที่สุดดวงตาสีเข้มของเขาก็จับจ้องไปที่ขั้นบันไดถังซินหลัวยืนอยู่ที่ด้านบนสุดของบันไดซุกตัวอยู่ที่มุมห้องมองดูเขาอย่างสมเพชชายคนนั้นขมวดคิ้วแต่ผ่านไปเพียงวันเดียวตั้งแต่เขาเห็นเขาและหญิงสาวตัวเล็กที่น่ากังวลคนนี้ก็น้ำหนักลดลงอีกครั้งเขาจงใจเพิกเฉยต่อความทุกข์ที่ผ่านเข้ามาในหัวใจริมฝีปากบางของเขาถูกเม้มเป็นเส้นและเขาก็เดินขึ้นไปทีละขั้นถังซินหลัวซุกตัวอยู่ที่มุมกำแพงมองดูหลุยเชินเดินมาหาเธออย่างช้าๆดวงตาสีดำลึกของเขาดูเหมือนจะซ่อนความโกรธเล็กน้อยและทุกย่างก้าวที่เขาก้าวไปหาเธอดูเหมือนจะเหยียบปลายหัวใจของเธอไม่เพียงแต่ถังซินหลัวเท่านั้นแต่แม้แต่ตระกูลถังและกลุ่มนักข่าวที่อยู่ใกล้พวกเขาก็สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกและการบังคับอันทรงพลังที่เล็ดลอดออกมาจากชายคนนั้นหญิงชราถังและถังรัวเลินยังแสดงความพึงพอใจบนใบหน้าของพวกเขาแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าชายคนนี้คือใครแต่ก็เห็นได้ชัดว่าถังซินหลัวต้องขัดทำให้บุคคลสำคัญบางคนขุ่นเคืองยังมีอีก2ขั้นตอนสุดท้ายและหลู่อวิเฉินกำลังจะไปถึงขั้นสูงสุดทนายฟานกำลังยืนอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายในฐานะคนเดียวที่ยืนอยู่ระหว่างคนทั้งสองเขารู้สึกว่าเขาต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อโน้มน้าวนายท่านลู่จะเห็นได้ว่านายท่านลู่โกรธนายน้อยหญิงลู่แล้วแต่นายน้อยหญิงลู่ก็เป็นหญิงตั้งครรภ์ ดังนั้นแม้ว่านายท่านลู่จะโกรธอีกครั้งในเวลานี้เขาก็ไม่สามารถโกรธหญิงตั้งครรภ์ได้ทนายฟานรู้จักอารมณ์ของนายท่านลู่มาโดยตลอด เขาระงับความกลัวในใจและกำลังจะพูดเมื่อคำพูดนั้นมาถึงปากของเขาเขาได้ยินอาจารย์ลู่พูดกับนางลู่บนบันไดด้วยเสียงแหบห้าวว่าอย่ากังวลไม่ต้องกลัวฉันอยู่นี่แล้วอะไรเขาได้ยินถูกต้องหรือไม่อาจารย์ลู่คุณน่าเย็นชาคุณไม่ได้มาที่นี่เพื่อสอนบทเรียนให้นางหลู่แต่เพื่อเกลี้ยกล่อมผู้อื่นเหรอในวินาทีถัดมาถังซินหลัวซึ่งรู้สึกตึงเครียดมาโดยตลอดจู่ๆก็ร้องไห้ออกมาแล้วจึงพุ่งตัวเข้าไปในอ้อมกว้างของชายคนนั้นวุฉันกลัวมากเธอโยนตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนของหลู่ยู่เฉินรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยและอารมณ์ตึงเครียดของเธอก็ระเบิดออกมาในที่สุดเขาอุ้มร่างเล็กของเธอไว้ในอ้อมแขนและตบหลังเธอเบาๆอย่ากลัวเลยฉันอยู่นี่ฉันขอโทษฉันไม่คิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นฉันผิดเองฉันเกือบจะทำร้ายเด็กแล้วเธอร้องไห้เศร้ามากและโค้งเข้าหาอ้อมแขนของเขาขณะร้องไห้หลู่ยู่เฉินถอนหายใจเมื่อรู้ว่าคราวนี้เด็กหญิงตัวเล็กๆรู้สึกหวาดกลัวจริงๆทำไมไม่เมื่อเขาเข้ามาตอนนี้และเห็นการต่อสู้เช่นนี้เธอถูกรายล้อมไปด้วยนักข่าวจำนวนมากซึ่งไม่รู้ว่าเธอท้องและการกดดันเล็กน้อยอาจนำไปสู่หายนะได้ไม่ใช่ความผิดของคุณคุณเป็นคนดีมากเขาจูบผมอันอ่อนนุ่มของเธอเบาๆและปลอบโยนเขามันเป็นความผิดของสามีของฉันสามีของฉันมาสายมันเป็นความผิดของเขาทั้งหมดเมื่อนี้เขาโกรธเธออย่างอธิบายไม่ได้ซึ่งทำให้วันนี้เธอต้องเผชิญกับเรื่องงอทั้งหมดนี้เพียงลำพังเธอเป็นหญิงตั้งครรภ์และเป็นเรื่องปกติที่เธอจะอารมณ์แปรปรวนเขาไม่ควรทดสอบเธอแบบนั้นบทที่164รักษาคนป่าของถังซินหลัวถังซินหลัวอดไม่ได้ที่จะย่นจมูกของเธอเมื่อเธอได้ยินคำพูดของเขาและน้ำตาก็ไหลลงมาอย่างควบคุมไม่ได้สามีบังเอิญเธอตะโกนออกมาตามคำพูดของเขาเมื่อหลู่ยู่เฉินได้ยินสามีที่เหมือนแมวของเธอดวงตาของเขาก็มืดลงและเขาก็กอดเธอแน่นยิ่งขึ้นในอ้อมแขนของเขาฝ่ามือใหญ่ลูบหลังของเธอเบาๆซึ่งดูเหมือนจะปลอบโยนและแสดงความรักถังซินหลัวเหวี่ยงตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนของเขาและโอบมือเล็กๆทั้งสองของเธอไว้รอบเอวบางของเขาใบหน้าของเธอซุกอยู่ในอกของเขาด้วยความอับอาย ไม่กล้าที่จะเงยหน้าขึ้นในเวลานี้เองที่เธอรู้ตัวว่ามันสายไปตอนนี้เธอตื่นเต้นเกินไปและดูเหมือนเธอจะพูดผิดไปสักระยะหนึ่งไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการเรียกคำว่าสามีแต่เป็นครั้งแรกที่มีการพูดอย่างจริงใจยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเธอโทรหาเขาความสิ้นหวังและความตระการตาในน้ำเสียงของเธอก็แทบจะปกปิดไม่ได้ถังซินหลัวรู้สึกละอายใจอย่างยิ่งเห็นได้ชัดว่าหลู่อยู่เฉินพอใจกับสามีที่มีเสน่ห์คนนี้มากเขาค่อยๆอุ้มเธอไว้ในอ้อมแขนของเขาทำให้เธอหดตัวลงใต้ปีกของเขาการกระทำดังกล่าวดูเหมือนจะประกาศความเป็นเจ้าของและการปกป้องหญิงสาวตัว น้อยของเขาทันใดนั้นสื่อใต้บันไดก็ได้กลิ่นบรรยากาศการนินทาที่ไม่ธรรมดาหลู่ยู่เฉินบุคคลในตำนานในเมืองเอจุดสูงสุดของอำนาจของอาณาจักรฮักฮัวแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยปรากฏตัวในสื่อแต่ก็ไม่มีสื่อในเมืองเอที่จำใบหน้าของเขาได้ตราบใดที่พวกเขามีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมสื่อเกือบทุกคนจะถูกสอนจากผู้บังคับบัญชาเมื่อพวกเขาเข้าสู่วงการครั้งแรกว่าใบหน้านี้จะต้องตราตรึงอยู่ในจิตใจของพวกเขาหากไม่มีเขาก็เป็นเพราะถ้าคุณโชคดีได้พบกับบุคคลนี้โดยบังเอิญที่เมืองเอสักวันหนึ่งแค่รูปโปรไฟล์ก็เพียงพอที่จะขายหนังสือพิมพ์และสิ่งพิมพ์ในวันถัดไปได้คุณชายเฉินรีบหน่อยรีบถ่ายรูปสิ ฉันตื่นเต้นมากฉันได้พบกับนายน้อยเฉินจริงๆนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นนายน้อยเฉินด้วยตนเองนับตั้งแต่ฉันอยู่ในวงการนี้มา5 ปีแล้วปาปารัสซี่2คนจาก Entertainment Express ถ่ายรูปการพบกันลับของเชนชาวและลินเดเมและพวกเขาไม่มีรูปถ่ายจริงด้วยซ้ำรายงานเมื่อเช้านี้พิมพ์ซ้ำโดยสื่อหลายแห่งในเมืองเอปาปาระสอซี่ทั้งสองนั้นก็เช่นกันใหญ่ฉันทำเงินได้มากมายถ้าเราถ่ายรูปเชนชาวฮัวจริงๆตอนนี้เราจะมีรายได้มากกว่า Entertainment Express อย่างแน่นอน เมื่อได้ยินสิ่งนี้นักข่าวคนอื่นๆที่ยังกลัวชายร่างใหญ่ชุดดำก็หยิบกล้องออกมาถ่ายรูปผู้คนรอบๆหลู่อยู่เฉินไม่ใช่มังสวิรัติหากพวกเขาทุบตีนักข่าวเหล่านี้จนหาตัวไม่เจอแต่วันนี้ประธานลู่ไม่พูดผู้ช่วยเหมิงไม่พูดและแม้แต่ประธานชี่ก็ไม่พูดหากไม่มีคำสั่งชายร่างใหญ่ในชุดดำก็ไม่เคลื่อนไหวแต่พวกเขายังคงปิดกั้นอยู่ใต้ขั้นบันไดเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มนักข่าวเข้ามาใกล้นักข่าวถ่ายภาพด้านล่างแต่ตระกูลถังบนเวทีดูงุนงงผู้ที่มีสถานะและความรู้สูงสุดในตระกูลถังคือนางถังแต่เธอเกิดมาไม่สวยและเมื่อยังเด็กเธอก็ออกไปสังสรรค์กับชายชราซึ่งทำให้มีเรื่องตลกมากมายจริงๆต่อมาหญิงชราจากไปเร็วดังนั้นเธอจึงลังเลที่จะเข้าร่วมงานเลี้ยงที่มีชื่อเสียงเหล่านั้นมากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปเธอก็ยิ่งห่างไกลจากแวดวงบนของเมืองเอมากขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้หลู่ยู่เฉินเป็นคนแบบไหนเป็นเรื่องยากที่ครอบครัวร่ำรวยทั่วไปจะได้พบเขาด้วยตนเองจนถึงตอนนี้นางถังยังไม่รู้ว่าหลู่ยู่เฉินคือใครเนื่องจากแม้แต่หญิงชราไม่เคยเห็นเขามันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ครอบครัวถังที่เหลือจะรู้ตัวตนของเขาเมื่อเห็นเขาปรากฏตัวอย่างสง่างามที่ประตูศาลในรถราคาล้านดอลลาร์เขาคิดว่าเขามาที่นี่เพื่อจัดการถังซินหลัวแต่ในชั่วพริบตาทั้งสองก็กอดกันหญิงชราถังไม่รู้จักตัวตนของอีกฝ่ายแต่เมื่อเธอเห็นเขาอุ้มถังซินหลัวเธอก็เกลียดที่จะเห็นเขาทันทีอย่างมากก็เป็นเพียง เศรษฐีเท่านั้นที่เลี้ยงเมียน้อยนี้ไว้แล้วถ้าเขาเป็นคนรวยล่ะเธอเป็นคุณย่าที่สูญเสียเงินต่อหน้ากตัญญูแม้ว่าราชาแห่งสวรรค์จะมาเธอก็จะไม่กลัวเขาบทที่165ภาพบางภาพไม่เหมาะกับเด็กเมื่อนึกถึงสิ่งนี้ถังวองชันแฟงก็ก้มหน้าลงทันทีชี้ไปที่ทั้งสองกอดกันและสาปแช่งถังซินหลัวแกหาคนป่ามาสนับสนุนแกได้ที่ไหนอาคุณย่าของแกยังอยู่ที่นี่ยังไม่ตายและแกกล้าที่จะแสดงความรักกับผู้ชายป่าแบบนี้ต่อหน้าพวกฉันเหรอแกคิดว่าเป็นคนอ่อนโยนเหมือนแม่ของแกเหรอถ้าแกไม่สามารถยืนได้ด้วยตัวเองแกก็แค่รู้วิธีพึ่งพาผู้ชายมันน่าอายจริงๆสำหรับตระกูลถังเก่าของพวกเราถังวองชันฟังดุถังซินหลัวด้วยใบหน้าโมโหโดยลืมไปเลยว่าเธอได้ไล่ถังซินหลัวออกจากตระกูลถังเมื่อนานมาแล้วก่อนที่ถังซินหลัวจะถูกเธอปราบปรามโดยสิ้นเชิงและไม่มีทางต่อต้านได้เพื่อผูกขาดทรัพย์สินของตระกูลถังเธอก็ไล่เขาออกจากตระกูลถังตอนนี้ถังซินหลัวได้พบทนายความเพื่อยื่นฟ้องและดูเหมือนว่าเธอจะได้รับการสนับสนุนจากเศรษฐีหญิงชราถังเปลี่ยนใจและเปลี่ยนวิธีการทันทีเธอใช้ทัศนคติโดยตรงในการพึ่งพาคนแก่และขายของเก่าที่เธอเรียนรู้ในชนบทในตอนนั้นและใช้สถานะของเธอในฐานะผู้อาวุโสเพื่อปราบปรามถังซินหลัวหากเธอเป็นคนนอกชี้ไปที่เด็กสาวตัวเล็กๆและดุเธอบนท้องถนนคนอื่นอาจจะคิดว่าเธอมากเกินไป แต่เธอเป็นยายของถังซินหลัวและยายของเธอเองก็สอนบทเรียนให้กับหลานสาวของเธอในการรับรู้ของคุณถังแม้ว่าผู้พิพากษาจะได้ยินเรื่องนี้เธอก็จะคิดว่าเธอทำสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นถังวังชันแฟงคิดว่าการกระทำของเธอไม่มีที่ติแต่เธอไม่รู้ว่าการแสดงออกบนใบหน้าของกลุ่มนักข่าวในกลุ่มผู้ชมนั้นช่างมหัศจรรย์เพียงใดหลังจากที่ได้เห็นพฤติกรรมที่ท้าทายความตายของเธอฉันเคยเห็นคนที่อันตรายถึงชีวิตแต่ฉันไม่เคยเห็นใครที่กระตือรือร้นขนาดนี้มาก่อนพวกเขาทั้งหมดใช้ประโยชน์จากตระกูลถังและได้รับคัดเลือกจากตระกูลถังเพื่อทำให้เสียชื่อเสียงถังซินหลัวเพียงว่าพวกเขาไม่คาดคิดว่าข้อมูลที่ตระกูลถังมอบให้จะแตกต่างจากสถานการณ์จริงมากโชคดีที่พวกเขาไม่มีเวลารายงานอะไรโดยไม่เลือกปฏิบัติไม่เช่นนั้นพวกเขาจะสร้างความขุ่นเคืองให้กับคุณชายเฉินและจะไม่มีใครสามารถอยู่ในเมืองเอต่อไปได้ในอนาคตบนแท่นสูง นางถังไม่รู้ว่าเธอได้ทำให้ผู้มีอำนาจมากที่สุดในเมืองเอขุ่นเคืองและเธอก็ตะโกนและสาปแช่งต่อไปครอบครัวถังของเราก่ออาชญากรรมจริงๆเราจะเลี้ยงดูผู้แพ้ที่ไม่กตัญญูเช่นแกได้อย่างไรไม่เพียงแต่เราต้องฟ้องยายของตัวเองเท่านั้นแต่แกยังติดต่อกับผู้ชายที่น่าสงสัยข้างนอกด้วยถังซินหลัวแกทำกับฉันได้อย่างไรถ้าไม่ทำแบบนี้ลูกชายของฉันจะตายหรือแกคือความชั่วร้ายของตระกูลถังของเราจริงๆฉันยินดีจะโกรธแค่แกเท่านั้นมาดามถังผู้เฒ่ายืนอยู่ที่นั่นทุบหน้าอกของเธอและกระทืบเท้าทำให้เสียงของเธอดังเท่าที่เธอต้องการเธอไม่รู้สึกละอายเลยและอยากให้นักข่าวด้านล่างได้ยินการไว้ทุกข์ของเธออย่างชัดเจนและเจ้าหน้าที่ในศาลจะได้ยินถังซินหลัวทนไม่ไหวกับเสียงร้องไห้ของถังหญิงชราถังซินหลัวผลักหลุยเชิญต้องการละทิ้งอ้อมกอดของเขาและเผชิญหน้ากับหญิงชราถังอย่างไรก็ตามขณะที่เธอผลักออกไปเล็กน้อยชายคนนั้นก็คว้าด้านหลังศีรษะของเธอและกดหัวของเธอกลับเข้าไปในอ้อมแขนของเขาปล่อยเธอไว้คนเดียวเสียงทุ้มดังก้องอยู่ในหูของเธอหลังจากนั้นหลู่ยู่เฉินซึ่งก้มศีรษะลงและเกลี้ยกล่อมเด็กหญิงตัวเล็กเบาๆก็เงยหน้าขึ้นดวงตาที่เย็นชาจ้องมองไปที่ใบหน้าของหญิงชราถังและเพียงแวบเดียวก็ทำให้ขาของหญิงชราอ่อนแรงหลู่ฉีเสียงเย็นชาดังมาจากริมฝีปากบางของชายคนนั้นใช่จู่ๆชายร่างใหญ่ในชุดดำก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังชายคนนั้นแม้ว่าจะถูกคลุมด้วยชุดสูทแต่เอ็นกล้ามเนื้อของร่างกายนั้นก็ยังทำให้ผู้คนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวาดกลัวหัวใจของมาดามถังผู้เฒ่าเต้นแรงและทันใดนั้นเธอก็รู้สึกไม่ดีลุยเชิญถอนสายตาที่เย็นชาจากใบหน้าของหญิงชราถังเขาประคองถังซินหลัวตัวน้อยด้วยมือเดียวและอีกมือปกป้องหลังส่วนท้องของเธอเขาก็กอดคนร่างเล็กได้อย่างสมบูรณ์ด้วยแรงเพียงเล็กน้อยเมื่อเท้าทั้งสองข้างลอยขึ้นจากพื้นถังซินหลัวก็สะดุ้งและอดไม่ได้ที่จะกระซิบว่าหลุยเชิญอย่ากลัวเลยเขาปลอบเธอเบาๆแล้วจูบแก้มเธอบางมีเลือดเกินไปและไม่เหมาะกับคุณและลูกน้อยที่จะเห็นเข้าไปข้างในกันก่อนบทที่ 166 ถังซินหลัวเงียบแม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าเขากำลังจะทำอะไรแต่เธอก็มีลางสังหรณ์ที่คลุมเครือหลังจากยั่วยุประธานท่านนี้แล้วตระกูลถังอาจไม่มีผลไม้ดีๆให้กินในวินาทีถัดมาเธอได้ยินหลู่อวีเฉินพูดกับหลู่ฉีว่าเพื่อประโยชน์ของซินหลัว คราวนี้ปล่อยให้ชายชราและผู้หญิงไปก่อนที่เหลือคุณจัดการเองได้ครับท่านลู่หลังจากที่หลู่ฉีพูดจบเขาก็เงยหน้าขึ้นและมองไปที่ญาติของตระกูลถังด้วยสายตาที่ดุร้ายหลู่ชีเป็นผู้ชายที่แทบไม่มีการแสดงออกเลยแต่เป็นเพราะขาดการแสดงออกซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวมากยิ่งขึ้นคุณต้องการอะไรเมื่อเห็นหลู่ชีตัวสูงเข้ามาใกล้ทีละก้าวคุณนายถังก็ตกใจมากจนถอยกลับไปหลายก้าวหากไม่ใช่เพราะสายตาอันรวดเร็วของหลานสาวถังมีและมือที่คอยช่วยเหลือเธอเธอก็ยังไม่รู้ว่าเธอจะถูกโยนเข้าไปอย่างไรลูชีไม่ตอบแต่เพียงก้มหน้าลงแล้วเดินไปหาตระกูลถังชายร่างใหญ่ในชุดดำ3คนขึ้นมาจากขั้นบันไดรวมถึงลูชีด้วยซ้ำก็ยังมีไม่ถึง5คนด้วยซ้ำแต่แม้จะเผชิญหน้ากับชายร่างกำยำทั้ง4คนนี้ตระกูลถังก็ยังกลัวเกินกว่าจะเคลื่อนไหวหลู่ชีเดินนำหน้าผ่านผู้หญิงหลายคนและคว้าชายหนุ่มที่ซ่อนอยู่ข้างหลังพวกเขาชายหนุ่มไม่มีแรงที่จะต่อสู้กลับลูชีคว้าข้อมือของเขาและด้วยแรงเพียงเล็กน้อยกระดูกในมือของเขาก็หัก เสียงกรีดร้องดังมาจากฝูงชนครั้งแล้วครั้งเล่าและใช้เวลาเพียงชั่วพริบตาเท่านั้นที่พวกเขาทั้ง4คนก็คว้าชาย7หรือ8คนจากตระกูลถังที่ซ่อนตัวอยู่ในฝูงชนและสอนบทเรียนให้พวกเขาทีละคอนอในเวลานี้ถังซินหลัวถูกลุยเชิญจับไว้แล้วและเดินเข้าไปในศาลนอกเหนือจากการได้ยินเสียงกรีดร้องของโลกที่นองเลือดภายนอกแล้วถังซินหลัวยังไม่มีความรู้สึกตามสัญชาตญาณของภาพเมื่อเห็นว่าเธอได้ยินเสียงนั้นหลู่ยู่เฉินก็อยากจะเงยหน้าขึ้นมองอย่างสงสัย ดังนั้นเขาจึงทำได้แค่ก้มหัวลงและปิดริมฝีปากของเธอถือโอกาสหันเหความสนใจของเขานักข่าวที่อยู่ใต้บันไดแม้ว่าพวกเขาจะเห็นทุกอย่างด้วยตาของตัวเองแต่ก็ไม่มีใครกล้ายิงและรายงานทุกคนรู้ถึงตัวตนและภูมิหลังของประธานลู่มีเพียงคนโง่เท่านั้นที่กล้าทุบหัวของไท่ซือคนของตระกูลถังถูกลูชีและคนอื่นๆทุบตีอย่างสาหัสเมื่อเหลือคนสุดท้ายลูชีกำลังเหยียบฝ่ามือของชายคนนั้นและถูพื้นรองเท้าของเขาจู่ๆร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเขากำลังถืออะไรบางอย่างอยู่ในมือของเขาและแทงไปที่หลังของลูชีโดยตรงลูชีไม่แม้แต่จะมองย้อนกลับไปเตะเขากลับและทำให้เขาล้มลงบันไดจนกระทั่งชายคนนั้นล้มลงกับพื้นจนทุกคนมองเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นผู้หญิงที่มาจากชนบทกับทั้งหวางชุนฟางหญิงชราถังต้องการพูดอะไรบางอย่างแต่เมื่อลูชีหันศีรษะดวงตาที่โหดร้ายและกระหายเลือดของเขาทำให้ขาของหญิงชราถังสั่นด้วยความตกใจทั้งมีสนับสนุนหญิงชราถังอย่างรวดเร็วและอดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามสุภาพบุรุษพูดเมื่อกี้ว่าคุณไม่ได้รับอนุญาตให้ทำอะไรกับผู้หญิงและผู้สูงอายุคุณจะตีผู้หญิงได้ยังไงชายร่างใหญ่ในชุดดำข้างๆหลู่ชีถมน้ำลายเราไม่ได้บอกว่าเราไม่ทุบตีผู้หญิงและคนแก่ถ้าไม่ใจร้ายเราก็ไม่ทำแต่ถ้าใครกล้าทำใจร้ายคนที่นอนอยู่ด้านล่างจะเป็นชะตากรรมของคุณผู้ใต้บังคับบัญชาของตระกูลหลู่ทั้งหมดถูกโยนไปยังประเทศที่เสียหายจากสงครามเพื่อความอยู่รอดในสถานที่แบบนั้นไม่ว่าจะเป็นชายชราผู้หญิงหรือเด็กล้วนอาจเป็นอาวุธสังหารได้หากไม่ใช่เพราะคำสั่งของลุยเชิญเมื่อกี้ก็ไม่มีใครในตระกูลถังที่สามารถยืนอยู่ที่นี่และพูดคุยกับพวกเขาได้ คำพูดของพวกเขาทำให้ตระกูลถังหวาดกลัวและผู้หญิงที่วางแผนจะใช้ประโยชน์จากเพศของตนเพื่อโจมตีพวกเขาก็ไม่กล้าที่จะมีความคิดแบบเดียวกันในตอนนี้หลังจากที่หลู่ชีและคนอื่นๆสอนบทเรียนให้เขาเสร็จแล้วก็จากไปผู้หญิงของตระกูลถังก็ร้องไห้และช่วยชายที่ได้รับบาดเจ็บลุกขึ้นและออกจากที่เกิดเหตุราวกับกำลังหลบหนีในทันใดนั้นมีเพียงหญิงชราถัง ถังรูอเลินและถังมีเท่านั้นที่ยังคงอยู่ในตระกูลถังซึ่งยังคงทรงพลังมากสำหรับทนายความและผู้ช่วยเหรียญทองที่มากับพวกเขาในตอนแรกพวกเขาซ่อนตัวอยู่ในศาลอย่างมองการไกลก่อนที่ลูชีและคนอื่นๆจะเริ่มโจมตีบทที่167รู้ตัวตนของชายร่างใหญ่แม่เราควรทำอย่างไรดีตอนนี้ถังมี่สนับสนุนหญิงชราถังและมองถังรัวเลินด้วยสีหน้าเจ็บปวดเธอเป็นเจ้าหญิงแห่งตระกูลถังตั้งแต่เด็กเนื่องจากพ่อของเธอเสียชีวิตเร็วแม่และยายจึงรักเธออย่างสุดซึ้งและมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเธอในทุกสิ่งแม้แต่ในตระกูลถังสถานะของถังซินหลัวก็ไม่สูงเท่ากับเธอเองนี่เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกเขินอายมากไม่ต้องกังวลไม่ว่าบุคคลนั้นจะโหดแค่ไหน เขาก็ไม่กล้าทำอะไรในศาลถังรัวเลินก็มีหัวโตเช่นกันและเช่นเดียวกับถังมีเธอก็กลัวตัวตนของชายคนนั้นมากเช่นกันฉันหวังว่าเขาจะลงมือสอนบทเรียนให้พวกเขาเพียงเพราะเขาถูกหญิงชราดุเมื่อคิดแบบนี้ถังรัวเลินก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าการกระทำของหญิงชรานั้นน่ารังเกียจต่อผู้อื่นมากเกินไป ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่จะดุถังซินหลัวแต่เธอจะเนรคุณขนาดนี้ได้อย่างไรแม้จะดุชายผู้มีอำนาจอย่างเห็นได้ชัดด้วยกันก็ตามมีมี่ไม่ต้องกลัวคุณยายอยู่ที่นี่ยายไม่เชื่อเธอไปศาลเพื่อพบผู้พิพากษาพวกเขากล้าทำผิดกฎหมายนางถังรู้สึกเสียใจกับหลานสาวของเธอแม้ว่าเธอจะรู้สึกเสียใจตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวเธอยังคงไม่ลืมที่จะปลอบเธอเธอพูดแบบนี้เพื่อปลอบใจถังมีแต่ก็เพื่อปลอบใจตัวเองด้วยเอาล่ะแม่รีบเข้าไปข้างในเร็วๆนี้ถึงเวลาที่ศาลจะพิจารณาคดีเร็วๆนี้ถังรัวหลานไม่ต้องการแสดงความคิดเห็นมากเกินไปเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของนางถัง ดังนั้นเธอจึงทำได้เพียงระงับความโกรธและช่วยนางถังไปข้างในส่วนญาติของตระกูลถังที่หนีไปเธอไม่คิดว่าคนกลุ่มนั้นจะมีประโยชน์ใดๆหนีไปได้เลยไม่ต้องอยู่ที่นี่และขัดขวางพวกเขาสมาชิก3คนของตระกูลถังพบทนายและผู้ช่วยที่หลบหนีอยู่นอกเล้าทันทีที่ทนายความของตระกูลถังเห็นทั้ง3คนพวกเขาก็ดึงพวกเขาเข้าไปในเล้าทันทีคุณถังให้ฉันบอกคุณเถอะว่าครั้งนี้คุณก่อปัญหามากมายฉันไม่สามารถรับคดีนี้ได้คุณควรจ้างคนอื่นทนายหลี่คนนี้ได้รับการว่าจ้างจากถังรัวเลินในราคาที่สูงจากภายนอกแม้ว่าเขาจะไม่โด่งดังเท่ากับทนายฟานแต่เขายังคงเป็นสัญญาณทองในเมืองเออย่างไรก็ตามเมื่อเขาเห็นทนายฟานอยู่นอกประตูเมื่อสักครู่นี้เขาก็รู้สึกเสียใจที่ต้องฟ้องร้องถังรัวหลานแล้วเมื่อเขาเห็นหลู่ยู่เฉินซึ่งปรากฏตัวข้างหลังเขาอีกครั้งเขาก็รู้สึกเสียใจด้วยซ้ำทนายหลี่คุณทำแบบนี้ได้ยังไงฉันให้เงินคุณไปหลายแสนแล้วแต่คุณก็ปฏิเสธตอนนี้และศาลจะเริ่มเร็วๆนี้คุณไม่ได้โกงฉันเหรอฉันไม่ได้โกงคุณฉันทำไม่ไหวจริงๆเธอผู้สนับสนุนหลานสาวของเธอนั้นแข็งแกร่งเกินไปถ้าฉันรู้ว่าใครยืนอยู่ข้างหลังเธอฉันคงไม่เอาเงินคืนไปไม่ว่าอะไรก็ตามทนายลีครั้งหนึ่งเคยโชคร้ายมากและเกือบจะทำให้เชนชาวขุ่นเคืองเมื่อเขาช่วยนักธุรกิจท้องถิ่นในคดีความโชคดีที่นายน้อยเฉินไม่สนใจเขาในฐานะคนตัวเล็ก ดังนั้นเขาจึงรอดมาได้โดยไม่ได้รับอันตรายชายร่างใหญ่แบบไหนกันที่มีอำนาจมากจนทนายหลี่ไม่กล้าแม้แต่จะยื่นฟ้องหากคุณต้องการนั่งบนพื้นแล้วขึ้นราคาก็พูดไปเถอะอย่าเพิ่งหลอกคนที่นี่ทนายความลี่กลอกตาหากไม่ใช่เพราะว่าตระกูลถังมีเงินมากมายเขาคงไม่อยากจะรับกรณีแบบนี้ที่โกงหลานสาวของเขาจริงๆกูจะกลัวมึงได้ประโยชน์อะไรถ้ามีเงินทำไม่ได้ลืมไปเถอะกูจะเป็นคนดีไปจนสุดแล้วส่งพระพุทธเจ้าไปทางทิศตะวันตกแล้วบอกคุณชายร่างใหญ่ที่ปกป้องหลานสาวของคุณเขาคือนายน้อยเชนแห่งอิมพีเรียกรุ๊ปหากคุณไม่รู้ชื่อของถังเชนนายท่านลู่ก็น่าจะรู้ใช่ไหมนั่นคืออันนั้นอาจารย์ลู่หลู่ยู่เฉินหัวหน้าตระกูลหลู่นายน้อยเฉินคือสิ่งที่โลกภายนอกเรียกว่าหลู่ยู่เฉินเมื่อเขาเข้าครอบครองรอยัลกรุ๊ปเป็นครั้งแรกต่อมาเขาเข้ายึดครองตระกูลลูเดิมทีตำแหน่งของท่านลอร์ดลูได้รับความนิยมเฉพาะในตระกูลลูเท่านั้นแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างจึงค่อยๆเริ่มแพร่กระจายไปยังโลกภายนอกในช่วง2 ปีที่ผ่านมาชื่อนี้น่าจดจำมากยิ่งขึ้นลูกประธานลูกเป็นเขาได้ยังไง